เดี๋ยวเราสิเอาออกไป ขุดดินครับ ขุดสระต่อเติมสระอีกนิดหน่อยครับ ดินบ่หลายดอกครับ <laughs> ประมาณจักห้าสิบรถนี่ล่ะ พอแต่ได้เฮ็ด ไปครับดีกว่าอยู่ซื่อๆ เดี๋ยวเราสิมาลองสตาร์ท คุณปู่เบิ่งครับ <coughs> ไอเนี่ย สายน้ำมันมันแตกครับสายน้ำมันเครื่อง เนี่ยครับเปลี่ยนไปใหม่ๆนี่ แล้วก็เติมน้ำมันเครื่อง อันนี้บ่ได้สตาร์ท โดนแล้วเด้อครับนี่จักสิติดบ่จักมีแบตบ่นี่ หญ้าเริ่มขึ้นแล้ว <laughs> แบตนี่ก็จักบ่แม่นไฟเบิดแล้วบุ้ยเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ สิเป็นจั่งใด เติมน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วครับมันหัวออก เผาหัวกันเด้อครับนี่ บ่ได้สตาร์ทโดนนะถ้าเบิ่งสิเป็นจั่งใด น่าจะ เดือนสองเดือนครับบ่ได้สตาร์ท จอดไว้นี่ <laughs> ยังใจ เผาหัวอีกครับ ลองระบบคุณปู่ก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นสิเอาย้ายไป เฮ้ย ติดเสยวะ แสดงว่า ไฟมีอยู่ครับเครื่องเครื่องก็ดีอยู่ครับเออ ใส่ได้ครับ แหม แมวน้อยก็ สตาร์ทอยู่ครับเมื่อวานนี่ กะติดคือกันครับ เหลือแต่อัดจระบีครับนิดหน่อย สตาร์ทติดก็โอเคแล้วครับ นี่ครับ power เด้อครับเห็นจังสิ แม่นสิพวงมาลัย power เด้อ โอเคครับ ใส่ได้อยู่ กระตุกดับเลย ปิดไว้ครับ ลืม มันหัวครับ <laughs> แต่เติมไปมันก็ใส่ได้อยู่ นี่นะครับ มีซ้ำนี่ก็คอยเฮ็ดไปกับรถดำคันหนึ่งตักเองแล่นเองเฮ็ดไปครับ ได้ห้าบาทสิบบาทก็เอาหมองลงดินกับท่านมีอยู่ <laughs> เอามาถมบ้านเจ้าของนี่แหละ นี่นะครับ เดี๋ยวเอามาถมนี่ นี่นะมองนี่ก็มันจำเป็นบางทีเด็กขุดออกไปขายอยู่เด้ครับ เดี๋ยวเอามาถมไว้ขึ้นก็ที่ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ